ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลง ชาติจะเรืองดำรง
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
สวัสดีครับผม เราจะมารีวิวเบียร์นะฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยเฮียกูบอกว่ามึงเนี่ยเป็นตัวที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะชอบเที่ยวกลางคืนอะ
อ่าใช่
และที่
สายนี้เลย
เราไม่ได้ส่งเสริมให้เด็กรับประทานเบียร์นะครับ แต่คือเราอยากจะให้ดูว่าในราคาเนี้ยกับปริมาณขนาดเนี้ยมันมันคุ้มไหมคุ้มค่าไหม ถ้าคุณเป็นคนที่จะลองทดลองในวันนี้เดี๋ยวเรามาลองให้ดู
ใครไม่รักเพื่อนไม่รู้ แต่กูรักมึงพี่ด้วง
อืม แม่งโคตรซึ้งเลย
อืม
ฮะ
เอาแก้วมา ลองดิว่ารสชาติเป็นยังไง นี่ก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะ
อันแรกเลย
อันแรก
ลินโช
เดี๋ยวจะลองดูรสชาตินะครับ
ผมจะลองให้ให้ผู้ชมดูนะฮะ
เป็นไงบ้างรสชาติเฮียดีป่ะ
โอ้โห สุดยอดมากเลย ทุย ยังไม่ได้กินเลย
เป็นไงบ้างรสชาติ
รสชาติอันนี้ก็จะประมาณแบบออกออกเปรี้ยวๆ
เออกาแฟ
จะไม่ใช่กาแฟ มันจะมันจะนุ่มก็ไม่นุ่มนะฮะ แต่รสชาติกลมกล่อม
เดี๋ยวผมลอง
พี่เขาเป็นคนไม่กินเบียร์นะฮะ ต้องลอง
พวกโง่ ของดีๆกัน พามาให้แม่งไม่เอา
กูว่าขมว่ะ
ขม
กูว่าขมไหมเฮีย
ขม อันนี้คอคนไม่กินเบียร์นะฮะ
ขมแต่มันนุ่มๆนะ
ครับผม
นุ่มๆดีนะนี่เลยแบรนด์ดาวแบรนด์ดาว
ดาวนะฮะ คิดกันเอาเองนะฮะผม การเล่นเบียร์ที่ดีเนี่ยต้องเล่นไม่ให้ฟองเยอะ
อ่ามันเป็นทริคใช่ไหม
เป็นทริค
อ่ากูว่าแม่งสีก็เหมือนกันนะไอ้เฮีย
สีก็คล้ายๆกันนะฮะ
ลองจัดไปดิ
อันนี้ก็
เปรี้ยวก็เปรี้ยวเปรี้ยว
ออกเปรี้ยวๆ แต่จะนุ่มฝ่าขวดนี้
เฮ้ย กินหมด
มันจะแบบบอกนุ่มๆอ่ะ
ไม่ อันนี้นะ อันนี้นะ อันเนี้ยที่คนเขาเคยบอกมานะว่าแบรนด์เนี้ยจะแข็งกว่า แต่ไม่รู้จริงเปล่า
อ่ะ อันนี้เดี๋ยวให้พี่หมูลองชิมนะครับ
ไอ้เหี้ยแม่งขมว่ะ อันเนี้ย อันเนี้ยขม อันเนี้ยขมจริง ผมว่าอันนี้นุ่มกว่าสำหรับผมนะ
อ้าว
ไม่รู้นะ อันนี้เลยสุพรรณไปหน่อย
เลยสุพรรณไปหน่อย
มึงกิน มึงกินเอาอิ่มอ่ะเหี้ย มึงไม่ได้กินเอาแบบเอารสชาติอ่ะโหร้อนอ่ะ
นี่ครับ แบบซ่าซ่าซ่ากว่าหน่อย
เออ
แล้วก็มันก็จะแบบรสชาตินุ่มๆ ไม่ไม่พุ่งมาก เออเออใจเย็น
เออ
แต่ตอนนี้กูเริ่มมึนละ กินหลายหลายอย่าง
เอาหน่อยเอาหน่อยดิเอากูหน่อยดิ
อ่ะ อ่า ลองให้พี่หมูมา
อันเนี้ยซ่า ซ่ากว่าทุกอันเลย
ซ่ากว่าไหม
อันเนี้ยซ่ากว่า อันเนี้ยซ่า ไม่รู้นะ อันนี้คือคนที่ไม่กินนะ รสชาติแบบจืดๆหน่อยอ่ะ ย้อนนี้อ่ะ
อันใหม่
อันนี้อันใหม่ล่าสุด เห็นคนเขาฮิตกันจังเลยเฮีย อือหือ โหเหี้ยแม่ง แต่ผมว่าสีสันแม่งสวยนะสีของคุสีของกระป๋องอะ อือหือมึงกินเอาอิ่มอะ มึงกินเอาอิ่มอะ
เฮ้ย อันนี้มันมันไม่ซ่า
เออเอ้ยกูยังไม่เคยร้อง
มันเหมือนมันเหมือนน้ำผลไม้อะแบบ
จริงเหรอ
เหมือนออกแบบคล้ายๆน้ำองุ่นน้ำอะไรเงี้ย
มึงมึงจะ spoil ว่าดีนี่ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ
เฮ้ยแต่
คือถ้าเอาสปอนเซอร์ก็ได้นะครับบอกสปอนเซอร์
เฮ้ยจริงๆอร่อยอร่อยอร่อยเพิ่งเคยกินครั้งแรกเลยเนี่ยอร่อยอ่ะลองดูลองดู
เทเทเท
เหมือนฟูมูลอะไรเงี้ย
ผมว่า feel เดียวกับ feel เดียวกับคล้ายๆตัวนี้แต่ผมว่ามันสะอาดกว่า
อืม
เข้าใจว่าสะอาดกว่าปะ มันแบบ มันดูกินง่ายกว่า ผมว่าตัวนี้ดีที่สุดสำหรับผมนะ เนี่ย สำหรับคนที่ไม่เคยกินนะ
ถ้าถ้าเป็นผมนะผมแบบว่า ชอบอันเนี้ย มันมันอร่อยอ่ะ หรือมันเป็นของใหม่ก็ไม่รู้นะมันอร่อยอ่ะชอบ
อย่างเงี้ยแม่งธรรมดาเว้ยมึงว่าแม่ง mix สี่อันเลยนะ
ลองดู
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวมึงนี่นะเดี๋ยว mix สี่อันนะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ทีเดียวนะทีเดียวนะ
ทีเดียวหมดนะฮะ เชียส
บึกเลยนะบึกเลยนะ อือหือเหี้ยเป็นไง นี่ไม่ได้จะบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้ส่งเสริมให้ทานเบียร์นะครับ
ไม่เด็ดขาด
แต่เราต้องอยู่กับความจริงอ่ะมึงเข้าใจไหมอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะที่แบบไอ้เหี้ยมึงเข้าใจปะว่าคนแม่งก็แดกกันน่ะใครก็แดก
ใช่ครับ
แต่กูไม่แดกไง
แต่กูแดกครับ
อือหือ
เป็นไง <laughs>
บรรลัยไส้ไก่อ่ะโหเหี้ย
อะไรไส้ไก่ <laughs> ถามพาม
กูว่ามึงเลือกแดกอย่างเดียวเหอะ กูว่ามันป่นมากแล้วตอนนี้ผมรู้สึกแบบไม่โอเคเลยอ่ะ
<laughs> ดูหน้าเลยดูหน้าเลยอร่อยว่ะ
อร่อยไหมอืม เดี๋ยวมันยังไม่รู้รสมันต้องอีกสักอีกสักรอบหนึ่งมึงอ่ะ
อ๋อ เชฟ
สุดยอดนะ อือหือ กูคันคอเลยเฮีย เป็นไงบ้าง
จะอ้วก
เป็นไงวะโอเคปะไหวปะ
มันก็ไหวแหละมันก็ มันก็ลิ้นมาพันแล้วมันก็อร่อย
อืม
แต่ไม่แนะนำให้กินแบบนี้
เออ คือผมมองว่ากินได้เบียร์เบียร์เหล้ากินได้ถ้าคุณมีเงินที่จะไปซื้อมันคุณทำงาน ไม่คุณทำงานเนี่ยแล้วคุณได้เงินมาคุณไปซื้อมานะผมไม่ว่าเลย แล้วก็ขออย่างหนึ่งนะครับว่ากินเบียร์กินเหล้ารับประทานเข้าไปเนี่ย อย่าขับรถ เรียกแท็กซี่ดีกว่า อันนี้คือเป็นทางออกที่ดีที่สุด
มันจะอ้วก เฮ้ยมันอร่อย
อร่อย
ชอบ
แค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรมากไอ้เหี้ย
เฮ้ยมัน มันเมาเร็ว
ดูกันเยอะๆไลค์กันเยอะๆแชร์กันเยอะๆไม่มีอะไรมากไอ้เหี้ยคือกู คือ มึงเป็นเหี้ยอะไรวะ อ่ามึงพูดหน่อยอะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
เออเพราะพวกเราเนี่ยดูกันตลอดนะ
ครับ
ว่าใครมาไลค์ใครมาแชร์อะไรก็
อนาคตนะ
เออ
ถ้ามีเงินเยอะ
เออ
เดี๋ยวแจกตังค์เลยถ้าใครแชร์อย่างเงี้ย
เออใครแชร์กูถ้าผมมีสปอนเซอร์นะ มึงเอาไปเลยใครแชร์กูให้แชร์ละพัน
เดี๋ยวเราเราจะสุ่มสุ่มเลือกใครคอมเมนต์มาดีว่าเพราะอะไรถึงแชร์
เออ
แจกเลย
อยากให้เราไปรีวิวอะไรก็บอกได้นะครับมาดูกัน
บอกได้แกล้งกูเมาจริงวะ
คือ หวัดดีลาก่อนแค่นี้แหละไอ้เหี้ยจะอะไรมากสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
เออ
นะครับผมแล้วติดตามตอนต่อไป มันมีอะไรดีๆเด็ดๆรออยู่
ของพวกเรา เที่ยวหมาหมา
ครับผมกดไลค์กดแชร์เยอะ
ของพวกเรา
ของพวกเรานะ
ของพวกเราสะพานปลาครับ
สะพานปลา สะพานปลา
<laughs> เหี้ยคืออะไรวะ
เดี๋ยวก็รู้คืออะไร
เออ
Tricks to get inside the righteous path of you've designed it. Peace within the sounds of blinding candy for your ears to find a way within yourself to let go. Free yourself, close your eyes and be yourself. One while with everyone else and never copy no one else and be that dream that was in your head. Break your smile, I'm feeling great. You're like my heroin. Take a while, I cannot wait while my whole world caves in. You're my joke without no punchline. I would love to put those lights out, but it's dark in here.